ขนุนชุมพร ขนุนชุมพร ไม้ ของขวัญ ที่สำคัญของประเทศไทย กำลังจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับ ถ้าเรามองหาโดยทั่วไปนะครับแทบจะไม่ได้ยินชื่อนี้แล้วแต่เป็น พืชพันธุ์ธรรมชาติของพื้นดินจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นขนุนเบา และเป็นขนุนทวายเราสังเกตได้ว่าจะมี ผลตั้งอยู่บนดินเลยนะครับเป็นกอเลยเนี่ย ที่เราเห็นนะครับเป็นกอเลย ขนุนที่หายากแทบจะไม่มีแล้ว อาจจะเป็นต้นแรกก็ได้ที่ได้ออกรายการใน YouTube วันนี้นะครับ ที่สำคัญคือเป็นดกมากครับเป็นทั้งต้นเลยครับ เป็นทั้งต้นเลยนะครับ เป็นทั้งต้น เราเห็นเป็นตั้งแต่ยอดลงมาเลยนะครับ ดกมาก ขนุนชุมพรเป็นขนุนที่เป็นลูกทั้งปีครับ ปลูกง่ายนะฮะ ปลูกง่ายแต่ว่า แทบจะไม่ได้ยินชื่อ พันธุ์ขนุนนี้แล้ว เนื่องจากไม่ได้มีการแพร่พันธุ์เท่าไหร่ เกือบจะหายไปจากพื้นที่แล้ว นอกจากบ้าน โบราณโบราณนะครับบ้านเก่าๆอาจจะมีให้เราได้เห็น วันนี้นำเสนอเพื่อนๆนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ที่สำคัญเสน่ห์ของขนุนชุมพร คือสามารถกินได้ ทั้งลูกเลยครับทั้งสั่งเลยนะครับ แล้วก็ หนามไม่แหลมนะครับ เนื้อในสีชมพูเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งหายากมากๆครับ วันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ขนุนชุมพรขนุนหายาก สนใจติดต่อได้นะครับศูนย์ เก้า สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ หกครับ สามารถนำไปแบ่งปันเพื่อนๆได้นะครับ นี่คือเสน่ห์ของขนุนชุมพรนะครับ เป็นตั้งแต่บนพื้นดินจนกระทั่งยอดเลยนะครับ ครับสวัสดีนะครับหากประทับใจอย่าลืมแชร์เพื่อนๆนะครับ ขนุนชุมพร ของดีที่หายาก